ถ่ายยังวะ สวัสดีครับวันนี้เราจะมา แนะนำวิธีปลุกของขลังนะครับ โดยตี อี เค หรือว่าตี L สระอีนะฮะวันนี้เราไปชมวิธีปลุกของขลังนะฮะวันนี้อันนี้วัวธนูนะครับ วัวธนูหลวงปู่กาหลงนะครับ นะ เดี๋ยวดูดูตีปลุกปลุกของขลังนะครับอ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อมอุเทตยังสนาหิอมโงธนูลุเมธาลสาเจ้าจงดีผีสางเสด็จหนีควักปานองโคโนมหาโคโนอมโคโสมหาโคโส สันทะสันธิจันติอมมหาหิริโอตปะสัมปันโนสัปปุริสาโลเกเทวะธรรมาติอุจเลเวทาสากุกุสาทาเวทายัสสะสัทธสาธิกุกุทิสสากุตะกุกูตะภุโคสวะหะโสทิเตโหตุเตชยะมังคลานิ
เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีปลุกเสกนะครับวัวธนูโดยตี เขี้ยวแก้วหรือว่าตี อี เค หรือว่าตี Infinity เมียหนีไปอยู่บ้านนะฮะจบรายงาน